ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับคือผมเนี่ยทำให้คุณพ่อกิน
ครับ
นายวิเดชลิมปยารยะนะครับย้อนไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 นะคุณพ่อเนี่ยก็คือตอนนั้นก็วัยประมาณ 68 ปีครับอยากจะเสริมความมั่นใจก็เลยทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเสริมด้วย Amado gold collagen แล้วเกิดภาพที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตคือคุณพ่อผมเนี่ยไปวิ่งอยู่หน้าวัดไร่ขิงนะแล้วก็แบบว่าออกกำลังกายนะแล้วก็มีวัด
ครับ
heart rate ด้วยนะครับกลายเป็นทำให้เกิดปลุกกระแสขึ้นมาว่าเอ้ยผู้สูงอายุสมัยนี้ไม่ต้องนั่งดูทีวีอยู่บ้านแล้วหันมาใส่ใจตัวเองนะครับแล้ววันนี้ครับมีเซอร์ไพรส์พิเศษเพราะเอาภาพปัจจุบันมานี่คือปีพุทธศักราช
ครับ
2566 ครับนายวิเดชอัปเดตนี่ฮะโอ้โหสีรองเท้าอย่างจ้าบเลยนะครับตอนนี้อายุ 71 ปีแล้วนะยังมีความสุขปกติดีครับวันนี้ทุกคนจะมีความสุขแน่นอนหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหน้ากระป๋องมันไม่เหมือนของที่บ้านเลยคืออันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของเรานะครับเพราะว่าตัวนี้คือ
ครับ
Amado Gold Collagen Plus Ceramide นะครับคือตัวนี้
เป็นสูตรที่เรารวมวิตามินซีคอลลาเจน type 2 คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ
แล้วนี่ครับถ้าคอนเซปต์ต้องมีเสมอครับคือต้องชงให้ดูเพราะว่าของเรานะครับเป็นคอลลาเจนที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วปีนี้เน้นย้ำเหลือเกินว่าไขมัน
ฮะ
0% fat ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นดื่มได้สบายใจนะครับ ก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับ